สวัสดีนะครับวันนี้มีเหรียญสวยๆสีสันสวยงามนะครับเป็นเหรียญของ หลวงพ่อพัดปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับรุ่นพญาไก่เถื่อน สวยๆเลยนะครับมาจากกล่อง ชุดของขวัญตรงนี้นะครับเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาท ลงยาสวยงามมากทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับจะเป็นด้านหน้าเหรียญ เป็นหลังเหรียญสวยๆนะครับ นี่นะงานสวยมาก เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รับกี่เหรียญก็ได้นะนะครับในราคาสามร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าหากว่าจะเหมาหมดนี่นะครับเหรียญละสามร้อยห้าสิบสี่เหรียญ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ท่านใดเหมานะครับ หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาท นะสนใจแอดไลน์ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สองวันนี้มา ทำราคาพิเศษให้นะครับจะแยกเหรียญก็ได้ จะเหมาก็ดีนะครับเหมาได้ถูกกว่า ลดไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าแยกก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้าเหมาเหลือ พันกับห้าสิบบาททักไลน์มานะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สองวันนี้ราคาพิเศษนะครับ